บ้านพักติดทะเล พร้อมรับเงินเดือนละ 240,000 บาททุกเดือน อยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ บ้านหลังนี้อยู่ติดทะเลหน้าหาดชะอำเลยนะครับ พร้อมบริการหาคนเช่าและดูแลให้ หลังอื่นที่ขายออกไปแล้ว ปล่อยเช่ารายวันแค่ศุกร์กับเสาร์นะครับ วันละ 30,000 บาท ก็ได้ 240,000 บาทต่อเดือนแล้วครับ และผลตอบแทนของมันเนี่ยก็สูงถึง 8.2% ต่อปีเลยนะครับ และใครที่กำลังจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในงบ 40 ล้านนะครับ ผมอยากให้มองบ้านหลังนี้เป็น option หนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านหลังเดียวนะครับ ผลตอบแทนสูง ดูแลง่ายนะครับ แถมคุณยังกำไรจากการที่คุณเข้ามาพักผ่อนเอง เช่น จัดทริปครอบครัวหรือปาร์ตี้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณน่ะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ และยังสามารถเป็นบ้านที่ไว้รับรองสำหรับแขกผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยบอกเลยว่าหรูหราและบรรยากาศเนี่ยดีแน่นอนครับ ติดทะเลเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับ ทั้ง inbox ใน TikTok หรือว่าจะ add ผมมาที่แอปเขียวก็ได้นะครับ